สวัสสวัสดีครับผมวันนี้พบกับบุญหลายสายสูงนะครับ จะไม่ทีเด็ดบอลคู่ เรอัลมาดริดกับอินเตอร์มิลานนะครับ เกมตัดแต้มแย่งเป็น แชมป์กลุ่มเท่านั้นนะครับ กลุ่มนี้ได้ทีมเข้ารอบในแชมเปี้ยนลีกและยูโรปาลีกนะครับ เกมนี้ส่งท้ายเจ้าบ้านราชันชุดขาวนะครับ ได้เปรียบเสียงเชียร์เกมไร้ความกดดัน ได้พักสองมือจากเกมลาลิกานะครับ แต่ว่าหลังจากเกมนี้ต้องเจอกันกับ แอตเลติโกนะครับ แต่แต้มก็บ่ได้กดดันอิหยังมากนะครับ เจ้าบ้านเรอัลมาดริดแต้มนำโด่งในตารางคะแนนห่างอันดับสองถึงแปดแต้มด้วยกันนะครับ ฝั่งทีมเยือนอย่างอินเตอร์มิลานนะครับ ก็คงบ่ได้เน้นอิหยังมากนะครับ ในลีกมีลุ้นเบียดแซงครับ มิลานไปเป็นจ่าฝูงได้นะครับ แต้มห่างกันแค่แต้มเดียวนะครับ และประตูได้เสียดีกว่าหลายนะครับ ก่อนเกมนี้พักน้อยเหมือนกันนะครับ หลังจากเกมนี้ได้ ในเซเรียอานะครับ เป็นงานง่ายนะครับ เกมนี้ก็บ่ได้นับ เหมือนกันบ่ได้เน้นเหมือนกันนะครับ โอกาสชนะหรือแพ้น่าจะยากอยู่นะครับ มีโอกาสออกเสมอกันไปนะครับ น่าจะ ฟันธงน่าจะเสมอนะครับ คู่นี้นะครับ เดือสกอร์หนึ่งหนึ่งสำหรับไปมาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องหมูไลท์ด้วยครับขอบคุณครับ